สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูงานซ่อม grid tie inverter ตัวสีแดงนะครับ แต่ไม่ใช่ซูเออร์นะฮะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อสันจง นะครับ ก็เป็น body เดียวกับซูเออร์เลยนะฮะตัวนี้ก็ ผมก็เคยซ่อมไปหลายตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลูกค้าก็ส่งมาสองตัวนะ แต่เขาแยกกันมานะครับ ไม่ได้มาในกล่องเดียวกัน แต่ตอนนี้มาถึงมาถึงตัวเดียวอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมา เดี๋ยวน่าจะมาส่งอีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้มาถึงแล้วก็จัดการตัวนี้ก่อน ลูกค้าก็แจ้งว่ามีทั้งหมดสามตัวนะครับ ยี่ห้อนี้ทั้งสามตัวเลย ใช้งานมาประมาณปีหนึ่งฟิวขาดนะครับ คือฟิวทาง เอ ซี ขาดทั้งสามตัวเลย นะฮะเบื้องต้นเนี่ยผมลองเช็คแล้วนะฮะถอดฟิวออกมาตัวนี้ฟิวนะครับ ฟิว เอ ซี ขาดนะครับ ก็น่าจะมีปัญหาทางฝั่ง เอ ซี นะฮะ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี น่าจะช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวมา แกะตรวจเช็คกันนะครับ จะเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ครับเปิดฝาออกมาก็ฝุ่น ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ผมเอาไปเป่ามาแล้วเนี่ยฮะลองดูตรงแผ่นซิลิโคนนะฮะฝุ่น เกาะค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ การใช้งานต้องหมั่นเป่าฝุ่นหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าฝุ่นเป็น สาเหตุที่ทำให้ เกิดความเสียหายได้นะครับ จากการตรวจเช็ค นะครับ ทางฝั่ง เอ ซี พบว่ามี MOSFET นะครับช็อตอยู่หนึ่งตัว ก็คือตัวในตำแหน่งนี้นะครับ ถอดออกมาแล้ว แต่ตรวจเช็คทางฝั่ง ดี ซี นะครับ ฝั่ง ดี ซี ก็ช็อตด้วย นะครับ ทางฝั่ง ดี ซี ก็ช็อตด้วยนะฮะ นี่นะครับ ผมลองจ่ายไฟเข้าดูนะฮะ ลองกดจ่ายไฟนะครับ จะเห็นว่า กระแสมันไหล เลยนะฮะสามแอมป์ผมตั้ง limit กระแสไว้สามแอมป์นะครับ แรงดันตกเหลือ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะฮะ นี่นะครับ ทางฝั่ง converter ก็ช็อตนะฮะ แต่ผมยังไม่ได้เช็คว่า MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตกี่ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเป็นตัวที่แปลกนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเคยเจอว่าเออนอกจากฝั่ง เอ ซี จะเสียแล้วยังเสียฝั่ง ดี ซี ด้วย เพราะโดยปกติเท่าที่ซ่อมมาเนี่ย มันถ้ามันเสียฝั่ง ดี ซี ก็คือเสีย ดี ซี AC ก็จะไม่เสียนะครับ ถ้าเสียฝั่งทางฝั่ง AC ก็คือ DC จะไม่เสีย แต่ตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวแรกเลยก็ว่าได้ที่เจอเสียทั้ง DC และ AC นะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าไดโอดทางฝั่ง High Volt เนี่ยนะครับ จะช็อตด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ครับ ก็ได้ติดต่อแจ้งราคาซ่อมไปทางลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็บอกให้ดำเนินการซ่อมได้เลยนะฮะ ก็มาลุยกันต่อนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ไดทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ไดโอด สี่หนึ่งสี่แปด ตรงนี้ก่อนนะฮะ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมาตรวจเช็คสัญญาณที่ตัว MOSFET ก่อนนะฮะ คือยังไม่ใส่ MOSFET ตรวจเช็คสัญญาณก่อนนะครับเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะฮะ เดี๋ยวผมติดตั้งทรานซิสเตอร์ไดตรงนี้ก่อนนะฮะ ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนอะไหล่ไปบางส่วนนะครับ ก็ในชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะชุดไดนะครับ เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ไดทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ไดโอดตัวนี้นะครับ แล้วก็ทางฝั่ง AC ตอนนี้ใส่ MOSFET ไปแล้ว แล้วตรวจเช็คพบว่าที่ MOSFET ตัวนี้นะครับ Zener ไดโอด สิบสอง โวลต์ช็อตนะครับ ก็เปลี่ยน Zener ไดโอด สิบสอง โวลต์เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะใส่ MOSFET ทางฝั่ง converter นะครับ ก็มาทำการทดสอบการทำงานของวงจรเบื้องต้นก่อนว่ามันสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราใส่อุปกรณ์ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันทำงานไม่ได้หรือว่ามันมีการผิดพลาดนะครับ MOSFET ที่เราใส่เข้าไปก็จะเสียหายอีกนะฮะก็ทดสอบสามารถทดสอบก่อนได้นะครับ อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะวัดสัญญาณทางฝั่ง AC ก่อนนะครับ ว่าสัญญาณทางฝั่ง AC ปกติหรือเปล่านะฮะเดี๋ยววัดเลยนะครับ ก็ตรวจเช็คที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวนะครับ ดูสัญญาณว่าเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์หรือเปล่าโวลต์ peak to peak ปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจ่ายไฟ AC เพื่ออทดสอบนะฮะนี่นะครับ MOSFET ตัวที่หนึ่งสัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ ปกตินะครับต่อไปตัวที่สอง ตัวที่สองก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ ไปตัวที่สาม ครับก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสามจุดสอง ตัวที่สี่นะครับ ครับก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสามจุดสาม อ่าโอเคนะฮะตอนนี้ทางฝั่ง เอ ซี เนี่ยปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองวัดสัญญาณทางฝั่ง DC ก่อนนะฮะก่อนที่จะใส่ MOSFET เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้เครื่องรันนะฮะ ตอนนี้ตัวเครื่องสามารถรันได้นะครับแต่ว่าจะไม่ผลิตไฟเพราะว่าวงจร converter จะยังไม่ทำงานนะครับ แต่ผมจะเปิดให้รันเพื่อวัดสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่จะออกไปขับ MOSFET ทั้งแปดตัวเนี่ยว่าปกติหรือเปล่านะฮะก่อนที่จะใส่ MOSFET ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟ สี่สิบสอง โวลต์เข้าวงจรนะฮะ นี่นะครับแรงดัน สี่สิบสอง โวลต์นะครับลองเปิดดูว่ารันได้หรือเปล่า เบื้องต้นจะเช็ค พี ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยนะอ่าเช็คอ่าตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็เช็ค เอ็ม ซี ยู ด้วยนะครับตอนนี้ ตัวเครื่องรันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าไม่มีการผลิตไฟใดๆนะครับ เพราะว่า converter มันยังไม่ทำงานนะฮะทีนี้ผมจะวัด ความถี่นะครับที่มันไปขับ MOSFET ทั้งแปดตัวนะฮะเดี๋ยวผมเอาจิ้ม วัดที่ขา วัดที่ขาขา G ของ MOSFET นี่นะฮะเห็นจะเห็นว่ามันมีสัญญาณนะครับเดี๋ยวผมกด auto อ่านี่นะครับ ก็จะมีความถี่ออกมานะครับอยู่ที่ สี่สิบจุดแปด กิโลเฮิรตซ์นะฮะ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ก็สัญญาณปกตินะฮะ พี ดับเบิลยู เอ็ม ปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวผม จะวัดที่ อีกอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะทำงานคู่กันนะฮะฝั่ง low ฝั่ง high ฝั่งนี้ นะครับก็มีสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับมีสัญญาณพันนะฮะ ความถี่ สี่สิบจุดแปด เช่นกันแต่ว่าโวลต์ peak to peak อยู่ที่ เก้าจุดสอง เท่านั้นเองนะฮะโวลต์ peak to peak ออกต่ำนะครับ น่าจะมีปัญหาอยู่นะฮะจริงๆมันต้องออกพอๆกัน เดี๋ยวลองมาวัดที่ต้นทางนะครับต้นทางก็คือ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม สัญญาณเนี่ยมันจะผ่าน R R สองตัวนะครับเพื่อที่ไปก่อนที่จะไปเข้าขา ของทรานซิสเตอร์นะฮะขา B ของทรานซิสเตอร์สองตัวนี้นะครับมันจะมี R สองตัวก็คือ R ตัวนี้ นะครับกับ R ตัวนี้ ซึ่งมีค่าความต้านทานที่ สี่สิบเจ็ด โอห์มนะครับเดี๋ยวผมจะวัดข้างหน้า R ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับสำหรับตัวนี้ แรงดันโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับปกตินะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ อ่าตัวนี้ แรงดันโวลต์ peak to peak ออกแค่ประมาณ แปด แปดถึงเก้า โวลต์เท่านั้นเองนะครับ มันผิดปกตินะฮะ เมื่อผิดปกติเราลองวัดที่ข้างหลัง R นะครับที่ขา ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม เลยนะฮะ เพราะว่า สัญญาณมันออกจาก ไอ ซี นะครับก็วัดดูเนี่ยครับ เมื่อวัดตรงขา ไอ ซี เลยเนี่ย สัญญาณมันได้นะครับแรงดันโวลต์ peak to peak มันได้ สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดหก นะครับเท่ากับอีกฝั่งหนึ่ง ก็แสดงว่า ตัวต้านทานตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะยืดค่า นะครับเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันมันมันช็อตจนแตกออกไปนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูลองวัดค่าความต้านทานกันหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวปิด การทำงานก่อน เดี๋ยวลองวัดดูหน่อยหนึ่งนะฮะว่ามันยืดจริงหรือเปล่านะครับ ในการตรวจซ่อมก็ บางครั้งเราก็ต้องตรวจซ่อมละเอียดหน่อยนึงนะฮะ วัดได้หรือเปล่าไม่รู้มือเดียวลองน่าจะจิ้มได้อยู่ อ่านี่นะครับจิ้มวัดที่ขามันดูหน่อยนึง เนี่ยครับวัดค่าความต้านทานได้ที่ ห้า เค กว่าๆเกือบหกกิโลโอห์มนะฮะ ก็ยืดไปเยอะเลยนะครับไม่ขาดแต่มันยืดนะฮะ ค่าความต้านทานสี่ เดิม R มันค่าสี่สิบเจ็ดโอห์มนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมวัดอีกฝั่งหนึ่งอีกตัวหนึ่งให้ดูนะฮะตัวที่ไม่มีปัญหา ตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ตัวที่ไม่มีปัญหาคือค่า สี่สิบเจ็ดโอห์มนะฮะ ส่วนฝั่งที่มีปัญหาเนี่ยยืดค่าไปเยอะนะครับยืดไปถึง ห้า เค เลย อ่ะนี่นะครับ โอเคก็ ทีนี้รู้แล้วว่าฝั่งที่แรงดัน โวลต์ peak to peak มันออกน้อยนะครับเพราะว่า R มันยืดค่าเดี๋ยวจัดการเปลี่ยน ตัวต้านทานนะฮะ ส่วนต้านทานตัวนี้นะครับนี่นะฮะ สี่สิบเจ็ด อาร์ ศูนย์ ตัวนี้นะครับที่ยืดค่าส่วนตัวนี้ เป็นฝั่งที่ปกตินะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้นะครับ พอเปลี่ยนตัวต้านทานเสร็จแล้วผมจะใส่อุปกรณ์นะฮะใส่ MOSFET นะครับใส่ MOSFET ใส่ R ขา gate ที่ตัวที่มันมันขาดนะฮะสี่ตัว MOSFET แปดตัวนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะรันได้หรือเปล่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็ติดตั้ง MOSFET ทางฝั่ง converter ทั้งแปดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เปลี่ยนไล่เปลี่ยนอะไหล่ตัวที่เสียทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบเบื้องต้นนะครับว่าจะสามารถรันได้หรือเปล่า นะครับก็ เบื้องต้นเนี่ยผมจะ limit กระแสไว้ที่สามแอมป์นะครับ แรงดันที่ใช้ก็คือสี่สิบสองโวลต์ ถ้า grid tie run ได้ปกตินะครับ จะต้องผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี เนี่ยได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ แต่จะปกติหรือเปล่านั้นเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะโอเคนะครับตอนนี้ grid tie inverter เริ่ม run นะครับ ดูกำลังการผลิตกันนะฮะ ต้องเกินหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าวัตต์นะครับ หนึ่งร้อยหกวัตต์นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ ผลิตไฟออกมาได้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเช็คความร้อน MOSFET converter หน่อยนึงนะฮะว่าร้อนหรือเปล่า โอเคนะครับ MOSFET ทางฝั่ง converter ทั้งแปดตัวที่เปลี่ยน ไม่ร้อนนะฮะก็ ถือว่าปกตินะครับแต่ว่าถ้ามันร้อนเนี่ยร้อนผิดปกติจนแตะไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะโดยปกติแล้วด้วยกระแสสามแอมป์เนี่ย มันจะต้องไม่ร้อนนะครับอาจจะมีอุณหภูมินิดๆอุ่นๆก็ถือว่าปกตินะฮะ นี่นะครับสูงสุด หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด วัตต์ โอเคก็ สามารถกลับมารันได้นะครับตอนนี้ผลิตไฟได้ปกตินะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะ ประกอบนะครับแล้วเดี๋ยวต้องทดสอบกันอีกรอบหนึ่งที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับระดับ สี่ร้อย ห้าร้อย วัตต์ดูว่า มันจะปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ในการทดสอบนะครับก็คือทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆในระหว่างการซ่อมนะครับบริษัทขนส่งก็เอา grid tie อีกตัวของลูกค้านะฮะที่ส่งมาด้วยกันแต่แยกกันมาคนละกล่องนะครับ ก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันค่อนข้างยาวแล้ว นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆกันนะครับก็ดูการทำงานดูพัดลมดูตัวเครื่องว่าจะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เอ่อ ผมจะปรับกระแส สิบแปด แอมป์นะครับสูงสุดที่ power supply จ่ายได้แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์เท่าเดิมนะครับ ถ้า grid tie ทำงานได้ปกตินะครับกำลังการผลิตทางฝั่ง เอ ซี เนี่ยจะต้องได้ ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ วัตต์นะครับเดี๋ยวลองดูกันจะได้หรือเปล่า อ่าเริ่มรันแล้วนะฮะตัวพัดลมนี้จะต้องทำงานที่ กำลังวัตต์ราวๆ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับพัดลมจะทำงานอ่ะเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ทาง เอ ซี กัน อ่าตอนนี้พัดลมเริ่มทำงานแล้วนะครับ อ่าตอนนี้มันดึงกระแสทาง ดี ซี ยังไม่สูงสุดนะฮะ อ่าหกร้อย หกร้อย วัตต์นะครับกำลังสูงสุด นะครับเกินห้าร้อยเก้าสิบนะฮะ นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบแปดวัตต์ห้าร้อย อ่า นะครับห้าร้อยเก้าสิบแปดวัตต์นะฮะสูงสุดอ่าขึ้นไปที่หกร้อยนะครับเป็นบางครั้ง หกร้อยหนึ่งวัตต์นะครับ โอเคนะฮะก็แสดงว่าตอนนี้ grid tie ทำงานได้ปกติแล้วนะครับพัดลมทำงานปกตินะครับ ผมลดกระแสลงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว power supply ผมมันจะเดี้ยงซะก่อนนะครับ โอเคก็เป็น ที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ grid tie inverter ยี่ห้อ ซันจงนะสันจงลิกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ซูเออร์แต่เป็น body เดียวกันสีเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่าง นะครับ ความเสียหายนั้นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ เสียหายทางฝั่ง เอ ซี ด้วยเสียหายทางฝั่ง ดี ซี ด้วยนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มันเสียหายนะฮะ MOSFET แล้วก็มีอุปกรณ์ตัวเล็กๆนะครับเป็นอ่าทรานซิสเตอร์ไดนะครับ แล้วก็ Zener diode ไดโอดนะฮะ ตัวต้านทาน เอส เอ็ม ดี ตัวต้านทานขา gate นะครับ สาเหตุนั้นนะครับอันนี้ หลายๆคน สอบถามอยู่บ่อยๆว่า มันเสียเพราะอะไรครับช่างผมจะได้หาวิธีป้องกัน จริงๆแล้วผมตอบไม่ได้นะครับเพราะว่า สาเหตุของการเสียนั้นมันเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยนะครับผมไม่ใช่ผู้ใช้งานผมตอบไม่ได้นะฮะผมซ่อมได้ผมรู้ว่าอะไรตัวนี้เสียอะไรตัวนี้เสียผมสามารถซ่อมและเปลี่ยนกลับมา ให้มันใช้งานได้ปกตินะครับแต่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเสียเพราะอะไรเพราะฉะนั้น ผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้งาน ย่อมจะรู้ดีกว่าผู้ซ่อมนะครับ ผู้ผู้ใช้ใช้งานเนี่ยเวลาใช้งานต้องสังเกตนะฮะต้องสังเกตความผิดปกติต่างๆนะครับ ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเราจะได้หาวิธีป้องกันก่อนที่มันจะเสียหายนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย นะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งของลูกค้านะครับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ